ครับคลิปนี้มาดู การฝึก พ่อหมูหนุ่ม นะครับในการปีนดัมมี่เพื่อ นำน้ำเชื้อไปตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะใช้งานนะครับ พ่อพันธุ์เมื่อย่างเข้าวัยหนุ่มนะครับอายุ 7-8 เดือน นะครับก็จะเริ่ม มีความ คึก ความสมบูรณ์พันธุ์นะครับพร้อมที่จะ ผลิตน้ำเชื้อ เพื่อใช้ในงานผสมเทียมได้นะครับ โดยพฤติกรรมของพ่อพันธุ์ก็จะ สนใจที่จะ กับสิ่ง กระตุ้น นะครับซึ่งตัวไหนที่ ค่อนข้างจะ กระตือรือร้นนะครับก็จะฝึกง่ายหน่อยนะครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ปากช่อง 3.1 อายุประมาณ 230 วัน นะครับย่างเข้าเดือนที่8นะครับก็พร้อมที่จะ ฝึกใช้งาน นะครับ ในขั้นตอนการฝึกนะครับเราจะต้อง ยกดัมมี่นะครับซึ่งเป็น ดัมมี่ประเภทที่สามารถยกเข้ายกออกได้นะครับมีขา ยึดให้มั่นคงทั้ง4ด้าน นะครับสูงประมาณสัก60เซน นะครับก็จะพอดีหรืออาจจะสูงนิดนึงสำหรับพ่อ ตัวเตี้ยๆนะครับอย่างปากช่อง 3.1 ก็อาจจะตัวไม่สูงมากนัก นะครับ ฝึกครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกที่เรายก ดัมมี่เข้าไปในคอกเลี้ยง สุกรทดแทน นะครับเป็นคอกที่อยู่ที่กินที่นอนของพ่อพันธุ์ นะครับก็จะเป็นการสร้างความคุ้นเคย พ่อพันธุ์ไม่มีอาการตื่นเต้นตกใจนะครับก็จะ เริ่มมาสนใจหุ่นเร็วขึ้นนะครับการปีน ดัมมี่ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นมากกว่าการที่จะไล่พ่อพันธุ์ออกไปฝึกข้างนอกนะครับอันนี้คือการปีนหุ่นครั้งแรก นะครับซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับที่อาจจะเก้ๆกังๆนะครับในการขึ้นหุ่นถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ ขึ้นหุ่นถูกทาง นะครับ ในบรรดาไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่าส่วนมากจะขึ้น ดัมมี่ไม่ถูกทางนะครับต้องมีการจัดท่าทางก่อน นะครับ หลังจากพ่อพันธุ์ปีน ดัมมี่นะครับก็จะแสดงอาการ ส่งลึงออกมานะครับเพื่อหลั่งน้ำเชื้อนะครับเราก็ จัดการไปตามกระบวนการรีดน้ำเชื้อทั่วไปนะครับแต่พ่อพันธุ์ หนุ่มนะครับอาจจะกะจังหวะในการส่งลึง หรือ การส่งเดือยนะครับออกมา ให้สอดคล้องกับผู้รีดนะครับยังไม่ เข้าขากันนะครับก็อาจจะต้อง ใช้เวลานาน นะครับรวมทั้งถ้าจำเป็นนะครับก็อาจจะต้องมีผู้ช่วย นะครับในการดันก้นนะครับของพ่อพันธุ์ ไม่ให้ กระดกจน ไม่สามารถที่จะจับปลายลึงเพื่อล็อกรีดน้ำเชื้อได้นะครับ ถ้าพ่อพันธุ์ ส่งลึงออกมาแล้วผู้รีดนะครับสามารถ ล็อกปลายนิ้ว นะครับล็อกนิ้วเข้ากับปลายลึง นะครับพ่อพันธุ์ก็จะส่ง ลึงออกมาจนสุดนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการ หลั่งน้ำเชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการรีดน้ำเชื้อทั่วไป นะครับแต่ ตัวนี้เป็นการฝึก พ่อหมูหนุ่มนะครับดังนั้น ในการรีดครั้งแรกนะครับเราจะต้อง ทำให้พ่อพันธุ์เกิดความประทับใจ ไม่ตื่นกลัวไม่ เจ็บ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลดีในการทำงาน รีดน้ำเชื้อในครั้งต่อไปนะครับซึ่ง การรีดในครั้งแรกนะครับก็อาจจะได้จำนวนน้ำเชื้อไม่เยอะ นะครับแต่เป็นการฝึก ในการปีนดัมมี่รวมทั้ง เพื่อนำ น้ำเชื้อ นะครับไปตรวจสอบคุณภาพ นะครับอาจจะจำนวนไม่เยอะ นะครับซึ่ง ในการรีดครั้งแรกนะครับก็คงจะเป็นการวัดปริมาณ สีความขุ่นข้น รวมทั้งการเคลื่อนไหวของตัวอสุจิ นะครับซึ่งปกติถ้าพ่อพันธุ์อายุได้ 7-8 เดือนนะครับคุณภาพ น้ำเชื้อก็จะเริ่มเข้าที่นะครับทั้ง ปริมาณและคุณภาพนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นการผสมจริง ก็สามารถใช้ได้เลย นะครับแต่ในงานผสมเทียม เราจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพ ของน้ำเชื้อก่อนนะครับรวมทั้งความสามารถในการ ที่จะมีชีวิตรอดหลังจากเจือจางกับสารละลาย นะครับ ดังนั้นการ ที่เราจะได้น้ำเชื้อไปตรวจสอบคุณภาพนะครับก็ต้องอาศัยการฝึก ให้พ่อพันธุ์ ปีนดัมมี่เพื่อที่เราจะสามารถรีด น้ำเชื้อไปตรวจสอบได้นะครับดังนั้นกระบวนการฝึก นะครับอาจจะมีเทคนิคไม่เยอะ นะครับฝึกไม่ยากในบางตัวนะครับ ซึ่งที่คอกพ่อพันธุ์ทดแทนนะครับเราก็จะมีพ่อพันธุ์ที่ผ่านการ ฝึกมาแล้วหลายตัวนะครับอาจจะเหลือตัว ดูล็อกนิวนะครับที่ยังไม่ได้ฝึกเนื่องจากอายุเพิ่ง ย่างเข้า7 เดือน นะครับนอกนั้นก็ผ่านการฝึกใช้งานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปากช่อง3 2ตัวสีขาว นะครับหรือเปียแตง ตัวสีด่างๆนะครับเหมือนกับปากช่อง 3.1 นะครับ กระบวนการรีดก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับเนื่องจากเป็นพ่อใหม่นะครับน้ำเชื้อยังไม่เยอะนะครับหลังจากรีดเสร็จ ก็ต้องพยายามประคองนะครับอย่าให้พ่อพันธุ์ตกจากดัมมี่จนเกิดการบาดเจ็บ ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดการเข็ดนะครับไม่อยากปีนดัมมี่ในครั้งต่อไป นะครับ ในการฝึกครั้งแรกนะครับก็จะ ต้องสร้างความประทับใจให้กับ พ่อพันธุ์นะครับเริ่มติดใจ กับดัมมี่ที่เรานำมาให้ นะครับ ต้องรีบปิดประตูคอกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเดินตามออกไป อันนี้คือ การรีดในครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่มีความคึกสูง นะครับ ได้น้ำเชื้ออาจจะไม่เยอะนะครับปริมาณไม่ถึง200 ซีซี นะครับแต่ดูจากสีความขุ่น ความข้นนะครับก่อนที่จะนำไปเจือจางถือว่าเป็นคุณภาพระดับดีทีเดียว